ดาวพฤหัสบดียกย้าย 8 พฤศจิกายน 64 ถึง 8 เมษายน 65 ราศีและลัคนาราศีของคุณจะเป็นเช่นไร ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนนั่นเอง เราก็พบกันเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับ เรื่องของตัวเลขหรือแม้กระทั่งอัปเดตดวงชะตากัน ในรอบวงโคจรของดวงดาวที่ย้ายราศีครับ โดยเฉพาะในคลิปนี้จะเป็นคลิปดาวพฤหัสบดียกย้ายราศี โดยดาวพฤหัสบดีครับยกย้ายในรอบนี้นะครับก็เป็นการย้ายกลับมาประจำตำแหน่งเดิมที่เคยยกย้ายมาก่อนเมื่อต้นปีนะครับ คราวนี้ก็จะสถิตอยู่ตำแหน่งนี้ซึ่งก็คือตำแหน่งราศีกุมนะครับ สถิตตำแหน่งนี้ตั้งแต่ 8 พฤศจิกายน ปี 2564 แล้วจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 นะครับ สิริรวมระยะเวลาแล้วนะครับก็ประมาณสัก 4-5 เดือน ระยะเวลาประมาณนี้ครับ เพียงพอครับที่จะปรับเปลี่ยน เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลง เพียงพอนะครับที่จะกระตุ้นให้ดวงชะตาของบางราศีนั้น สามารถประสบความสำเร็จ สามารถร่ำรวยขึ้นมาได้ สามารถมีแสงสว่าง เปรียบเสมือนแสงไฟส่องทางในยามที่ดวงชะตามันมืดมิด ในรอบนี้นะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นการโคจร เร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังคิดจะลงมือทำอะไรกำลังคิดจะวางแผนนะครับ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของอาชีพการงาน หรือว่าอะไรที่คุณคิดไว้นานแล้ว แต่ยังไม่เคยลงมือทำสักที หรือว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำสักทีเนี่ย ในรอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ จะมีราศีใดที่ดีแล้วก็ราศีใดที่ควรระมัดระวังนะครับหมอแมนได้ทำครบทั้ง 12 ราศีแล้วนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ ราศีพิจิกนะครับหรือว่าลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะครับคลิปนี้ดูได้ทั้งผู้ที่ เกิดในราศีพิจิกแล้วก็ ผูกลัคนากำเนิดแล้วเนี่ยได้ลัคนาพิจิกนะครับ ลัคนาพิจิกก็เป็นแมงป่องนะโลโก้เป็นแมงป่องนะครับ พิจิกเนี่ยนะหมอแมนเคยบอกไว้ว่าในช่วงที่ดาวพระราหู ยกย้ายนะครับเข้าเล็งดวงชะตานะครับ ต้องบอกงี้ว่า บางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะครับ ย้ายบ้าน เปลี่ยนรถนะครับหรือว่าเปลี่ยนคู่ครองคนรักนะครับปรับเปลี่ยนสถานะนะครับหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับแล้วก็ฟื้นจากอาการเจ็บป่วยซึ่งป่วยหนักนะป่วยหนัก อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ความเป็นความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณรอดมาได้แล้วนั่งฟังหมอแมนอยู่ณขณะนี้ นั่นเปรียบเสมือนว่า ฟ้าหลังฝนนะครับที่สดใสกำลังจะมาเยือนแล้ว และณขณะนี้เองเนี่ยดาวพฤหัสบดีครับซึ่ง เป็นดาวที่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น3แก่ลัคนาราศีพิจิกก็ถือว่ามี กลิ่นอายในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของสิ่งใหม่ๆเข้ามาพัวพันในชีวิตราศีพิจิกในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญปุตตะนะครับ ดาวเจริญปุตตะเป็น3แก่ลัคนาแสดงว่าคุณมีการติดต่อสื่อสารมีการเดินทางนะครับมีแวดวงสังคมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตหรือเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของคุณนะครับจะเป็นงานใหม่จะเป็น บุตรบริวารบางคนได้ลูกนะครับหรือแม้กระทั่งบางคนได้แฟนใหม่นะครับบางคนได้งานใหม่บางคนได้กำเนิดธุรกิจใหม่ขึ้นมานะครับในช่วงที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตามีการผลัดเปลี่ยนแล้วก็กำเนิด เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในชีวิตนะครับ หลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายน 64 นะครับดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีนะครับคราวนี้ก็เดินเร็วเป็นการเดินเข้าสู่วงจรปกติของดาวพฤหัสแล้วเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเดินถอยหลังนะครับเดินถอยหลังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็อาจจะมีติดขัดบ้างไม่ค่อยเป็นดั่งใจบ้าง สามารถดำเนินการไปได้แต่ก็เป็นไปอย่างช้าๆในช่วงก่อนหน้านี้นะครับคราวนี้เนี่ย8 พฤศจิกายนปุ๊บเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ย โคจรยกเดินหน้าเข้าสู่ตำแหน่งที่ 4 ของดวงชะตาโหราศาสตร์บอกว่านี่คือปทุมเกณฑ์นะครับปทุมเกณฑ์นะครับหมายความว่า ดวงขององค์เกณฑ์ที่มีความสำคัญ กับบั้นปลายของชีวิตกับความมั่นคงของชีวิตนะครับซึ่ง อะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้ที่ราศีพิจิกหยิบจับมาแล้วยังไม่ได้ผล เท่าที่ควรหยิบจับมาแล้วได้ผล แต่ยังไม่พึงพอใจหยิบจับมาแล้วอาจจะยังไม่ได้รับการยอมรับ อาจจะยังไม่ได้เป็นที่เชิดหน้าชูตา อาจจะต้องทำอะไรเองทำคนเดียวไม่มีคนช่วยก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกว่าหลังจากพอดาวย้ายปุ๊บนะครับ ไอสิ่งที่ทำนะครับมีเค้าลางแห่งการประสบความสำเร็จชัดเจนขึ้น สิ่งที่ทำครับมีความก้าวหน้ามีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับสิ่งที่ทำนะครับจากที่ ไม่ค่อยมีใครที่จะมา support ดูแลนะครับ หลังจาก 8 พฤศจิกายนก็จะมีคนเข้ามา support ดูแลมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูชาวราศีพิจิกนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาวที่ว่ากันเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แต่สำหรับราศีพิจิกไม่ใช่เพียงแค่ผู้ใหญ่นะครับ ดาวพฤหัสบดีสำหรับพิจิกเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยซึ่งแปลว่าบุตรบริวารหรือว่างานใหม่ธุรกิจใหม่ธุรกิจเสริมนะครับงานที่เป็นจ็อบที่ทำเสริมรายได้เสริมนะฮะเพราะฉะนั้น ราศีพิจิก เมื่อมีดาวพฤหัสบดีเป็นปฐมเกณฑ์เนี่ยจะมีลักษณะของมีงานเสริมที่ประสบความสำเร็จนะครับ ที่ทำแล้วได้เงินทำแล้วเงินทองไหลมาเทมานะครับใครที่อยากจะ ซื้อยวดยานพาหนะ เพื่อมาประกอบกิจการมาต่อยอดกิจการสามารถซื้อได้สำเร็จครับภายในพฤศจิกายนปีนี้นะครับปี 64 จนถึง 8 เมษายนปี 65 คุณสามารถซื้อได้สำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นยวดยานพาหนะไม่ว่าจะเป็น บ้านช่องห้องหอที่จะเอามาทำเป็นออฟฟิศนะครับหรือที่ทำงานของคุณ สามารถทำได้สำเร็จเพราะดาวพฤหัสบดีครับส่องแสงไปที่ตำแหน่งพันธุซึ่งเป็นตำแหน่งบ้านรถที่ดินออฟฟิศตึกรามบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์ ส่องแสงไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเป็นหน้าที่เราแหละที่ต้องพยายามลงมือทำให้มันสำเร็จนะครับดาวพฤหัสบดีสำหรับราศีพิจิก ยังเกี่ยวข้องกับการเงินครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนั่นเองครับเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นปฐมเกณฑ์แสดงว่ามีโอกาสได้เงินได้ทองมีโอกาสที่เงินที่รออยู่จะเป็นเงินก้อนจะเป็นเงินตกเบิกจะเป็นเงินออเดอร์ของลูกค้าจะเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนนี้สำเร็จครับ ภายในระยะเวลา 8 พฤศจิกายน 64 จนถึง 8 เมษายน 65 นะครับในระยะเวลานี้ ก็สักประมาณ 4-5 เดือนนะครับ 4-5 เดือนประมาณ 5 เดือนโดยประมาณ ช่วงเวลาอย่างนี้ครับเปลี่ยนแปลงดวงชะตาได้นะครับไม่มากก็น้อยแหละขอให้เราตั้งใจจริงนะครับ ลงมือทำและอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยมีดาวพระราหูหรือว่าพระราหูเทพพระราหูเล็งดวงชะตาอยู่ครับ ตรงนี้ก็บอกว่าพระราหูเนี่ยนะ เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรา นะภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็น11แก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินมันเป็นโครงกรของพินทุบาทที่เขาบอกว่า เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรานะครับ เสาก็คือเสาอสุราก็คืออสุรินทราคือพระราหูนั่นเองเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราหมายถึงว่าทั้งเสาทั้งราหูถ้าเล็งลัคนาราศีของผู้ใดแล้วนั่นคือดวงพินทุบาทดวงแตกดวงร้าว นะครับ แต่ สำหรับราศีพิจิกและลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีข้อยกเว้นอยู่นะครับเพราะว่าลัคนาราศีพิจิกนั้นเป็นลัคนาราศีแมลงนะพิจิกเนี่ยหมายถึงแมงป่องไงเขาเรียกกันแมงหรือแมลงนะครับเขามีการจัดหมวดหมู่กันไว้ พอเป็นราศีเขาเรียกว่าราศีแมลงหรือว่าแมงป่องเนี่ยนะครับ ซึ่งแมลงเนี่ยเป็นธาตุลมนะหรือแมงเนี่ยก็เป็นธาตุลมนะพอดาวนะครับที่เป็นธาตุลมอย่างพระราหูเนี่ยนี่คือกฎเกณฑ์นะฮะ มาเล็งดวงชะตานะครับแล้วดาวเจ้าเรือนพิจิกนั้นเป็นดาวพระอังคาร อังคารไม่กลัวราหูครับเพราะอังคารคือธาตุลมราหูก็ธาตุลมธาตุลมเมื่อมารวมกันแล้วถึงแม้จะไม่ได้โยกไม่ได้ตีโกณไม่ได้สัมพันธ์กันนะครับแต่เขาก็เป็นมิตรกันนี่คือคู่ธาตุลมนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้คู่ดาวก็ตาม นี่ก็คือ ข้อเป็นมาเป็นไปว่าทำไมพระราหูที่เล็งลัคนาราศีพิจิกแล้วจึงไม่ได้เสียอย่างที่คิดนึกออกไหมทุกคนอาจจะกลัวนะฮะราหูเล็งลัคนาเนี่ยอาจจะดวงดีดวงแตกดวงดาวใช่ไหมแต่เราจะบอกว่าสำหรับราศีพิจิกแล้วเนี่ยลัคนาราศีพิจิก อาจจะเกิดเหตุร้ายก่อนอาจจะเกิดเหตุที่คุณไม่คาดฝันหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับในห้วงเวลาตั้งแต่ เดือนกันยายนปีที่แล้วเลยนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตขึ้นมาแต่ถ้าคุณนะครับ สามารถที่จะเอาการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนี้นะครับพลิกกลับนะครับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ตอนนี้ราศีพิจิกบางคนเริ่มที่จะรวยแล้วเริ่มที่จะรวยแล้วนะครับแต่บางคนถ้าบอกว่าอาจารย์ทำไมผมยังไม่รวยเลยหนูยังไม่รวยเลย ลองนะครับลองพิจารณาดูว่าเรา พยายามเต็มที่หรือยังนะครับแล้วก็เรายังขาดอะไรไปบางอย่างหรือเปล่านะ เรายังติดขัดอะไรเราขาดอะไรไปบางอย่างหรือเปล่าฮะหรือเราลืมนึกอะไรเราลืมมองอะไรไปหรือเปล่านะครับสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวที่ มันเปลี่ยนแปลงมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบวิกฤตมาเป็นโอกาสได้ นี่คือสิ่งที่ราศีพิจิกเจอนะครับตั้งแต่ยาวมาตั้งแต่กันยาปีที่แล้วแล้วนะครับ เกณฑ์ตรงนี้เขาเรียกว่ากีตะเกณฑ์นะกีตะเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์นะสำคัญของราศีพิจิกราศีเดียวเท่านั้นนะครับ คุณจะไปบอกว่าเฮ้ยราศีอื่นลัคนาราศีอื่นนะพระราหูมะเร็งลัคนาราศีจะเป็นกีตะเกณฑ์หมดไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิด เกณฑ์นี้นะครับมีไว้เพื่อชาวลัคนาราศีพิจิกเท่านั้นนะครับเพราะนั้นคุณไม่ต้องกลัวดาวพระราหูนะครับมาเนี่ยนะจริงๆดาวบาปเคราะห์เนี่ยมันมีทั้งโทษมีทั้งคุณ นะมีทั้งโทษมีทั้งคุณแต่พระราหูเมื่อเล็งลัคนาแล้วอาจจะมีโทษมาก่อนในช่วงต้น แต่ว่าจะมีคุณภายหลังนะครับจะมีคุณภายหลัง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรก็เรียกให้คุณนะให้คุณประโยชน์นะไม่ใช่ว่าให้คุณลำบาก <laughs> โคจรให้คุณประโยชน์คือเป็น4แก่ลัคนาก็เรียกว่าเป็นปฐมเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนมีเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงใดๆการที่ต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรต่างๆแล้วล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตแน่นอนสำหรับราศีพิจิกนะครับนะ เพราะนั้นก็ต้องทายกันแบบนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ